แล้วว่าคันประธานมันบ้าตัวเองว่ะ
ป้านี่พี่น้องเอ้ยโพดโพ
มันพระไข่มึงมันมีแต่ยุง
แม่นแม่นนี่เต็มเลยยุงนี่แม่ตู้เอ้ยโพ
ยุงไรขาวขาว
อืมโพ
อันนี้อะก็เบิ่ง
ได้เป็นกอบเป็นกำ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ว่ายุงเขาดอกไผ่ได้
โพ อันนี้คือตัวยุงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ไปไล่เลยดอนงู
อืม
อ้าวสาธุไม่กินเลย อายุดีมีแห้งเลยทั้งแม่ทั้งลูกนี่แล้วประกุมชุ่มเย็นปีใหม่ปีเมือน ให้ร่ำให้รวยให้ได้เบิ่งผู้เบิ่งคนนี่แหละ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้น้องพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเท่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาทางเมตู้กำพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือเมตู้ของน้องดอนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเท่สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นทางเมตู้เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บางทีก็ซื้อเนี่ยมาฝากเพิ่นในพี่น้องก็เป็น แหนมพี่น้องแล้วก็กับอันเครื่องเคี่ยวเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นแหละพี่น้องเนี่ยสิเข้าไปหาเพิ่นก่อน โอ้ อยู่ครบหน้าครบตาบ่เด้เนาะ <laughs> ทำไมตู้เนาะพี่น้อง <laughs> สบายดีไหมตู้
พอดีว่าสิยาได้
โด ยสบายดีแล้ววะ
เออสบายดีอยู่นะ
อืมโดย
อันพังอันแม่ชิว่าให้ฟังอันใต้คืนจะบินนั่นหุ้งเนาะ
โดย
คืนที่ช่องมาบ่หุง
บ่ฮู้
เขาเจ้าละเบิ่งเนาะเขาละใครเบิ่ง เขาผู้เคยเห็นนะ
อืม โดย
ยุ่งเข้าไปนะจอนเต็มดอกอันนี้นี่นี่
โอ
ดอกอันไผ่นี่นะ
้ โดยโดย
จักมันเข้าในใส่บ่ฮู้บนมันเข้า
โดย สบายดีน้องดอนล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> สบายดีบ่แม่ตู้บัดนี้เฮ็ดได้ซะ
เขาเอาออกเลยหุง
เอายุงออก
เอายุงทอกเอายุงถิ่มนะ
อื
เออ
มโดย
เย้เย้เย้
บัดนี้
ไปซะก่อน
หงเลยบ่บัดนี้
เออ
โดย
หุง ขึ้นว่านนี่พลักมอด ก็ยุงอีกเข้าอีกคือกันบ่หุงบาทนี่
โดย โดย
อ้าวตัวเองว่าเห็นอะไรแบบนี้
<laughs> นึกว่ามันเสียได้ติแม่ตู้
เออนึกว่ามันเสีย
อืม
บ้านเนี่ยโอ้ยบ่ได้ บ้านนั่นแหละ เขาเลยเบิ่งเนาะ
โดย
มันดำเลยหน่วยอันนี้ฮะ
แม่นแม่นตามที่เราได้เบิ่งก็ดำเด้
เออมันดำมันดำเลยเบิ่งเขาว่าใครเบิ่ง
<laughs>
ใครเบิ่งชื่อป้า
มีแต่ยุง
ยุ่งอันโตขาวๆใหญ่ๆเนาะ
อื ม
อันเชียงอันปีกมันอิง
โดย
อิงนั่นยุ่งอันนั้นตัวบักใจบักใจ หน่วยตัวนั้นน่ะก็มีคือการตะกี้อยู่ในนี้เนาะ
มีคือกันบ่ โดย
อยู่ในนี้แหละก็ เบิ้งว่ะ ลานว่ะ คอยเช้าออกทีเด้อ
โดย
เออเอาออกเบิ่งดูตัวเองวะของมันบ่หุ่งเด้
โดย
จำๆมันยังบ่หุ่งของยุงเข้าไปอันยุงตาย
แม่นแม่น อันนี้น่ะมันมักยุงเข้าได้แม่ตู้ทั้งแมงไม้แมงหยังมันก็เข้าได้
เอง เออ
เราต้องหาแนวอัดรูมันน่ะเด้มันมีรูอยู่
เออ
ปิดไว้
มันมีหูมันบ่
แม่นเอาอันถุงยางอิหยังเขียนไว้ก็ได้ มันจั่งบ่เข้า
เออ
<laughs>
เห็นอยู่เขาเขียนเนาะเว้าแล้วแล้วก็
แม่น แม่น บางทีก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นพี่น้องก็แต่มื้อนั้นพู้นแหละก็เลยมื้อนี้ว่ามีโอกาสก็เข้ามาหาถามไถ่เพิ่นว่าเป็นแนวใดวะเนาะฟืนไฟ
เออ เออ
ใช้ปกติอยู่บ่วะ
เออ
<laughs> ก็แม่ตู้เพิ่นเว้าแหละพี่น้องว่าแมงวันเอ่อแมงอันนั้นยุงบ่แม่ตู้ยุงเข้า
เออ ยุง
อื
ยุงจะเต็มกองอะนะ
ม โดย
หน่วยได้หน่วยอยู่ในผมก็เต็มกองอะนะ
โดย
ยุงเทียบให้มันชมวนแต่คอยว่าโอ้
เพราะว่ามันอันเด้มันมันถูกแสงไฟแล้วมันเข้าไปนั่น
ก็ว่า สิแม่น
แม่น
บ่คือหน่วยอันของคอยหัน บ่เข้าได้น่ะนะ
โดย
มันเข้าบ่ได้ของเขาอัดหมดบัดนี้
โดย
เขาบ่ได้อันใครบ่ได้บิดคือตัวนี้ได้
โดย
มีแต่อันคันว่าฉากไฟกะ เขาเสียบใส่เสียบใส่อัน สายมาเลยสายสากมันนะ
อื ม โดย
บาดอันมือแรงมาเนาะมันเต็มเลยบาดนี้มันเลยมอดตัวฉากนะ
โดย
ตัวหุ่งนะเลยจ้าลูกอันนี้บ่ได้หุ่งได้เนี่ย
อืมมันแมงไม้เข้าหั้นแหละ
บ่แม่นแมงไม้เข้ากับแม่น
เป็นจั่งใดมันบ่ค่อยหุ่งบ่
บ่หุ่งเลยบาดนี้มันต้องได้บีบใหม่
บีบใหม่อีก
เออบีบใหม่อีหลายใจบีบใหม่
อืม
เอาไปเห็นบ่อน แม่เจ้าอ่อนผลผู้ไปน่ะเอาแล้วไอ้เท่จะไปชื่อไพ่เป็นแบบนี้วะ
มันมันเป็นจั่งใดบีบบีบตัวแดงแล้วมาบีบ
บีบแล้วตัวแรงหันแล้วก็หุ้งบาดนี้ อืมคันแมงไม้บ่อยู่นั่นนะ
ตัวแดง
ก็หุ้ง
อื ม
คันแมงไม้อยู่นั่นแล้วก็
แมคันแมงม
บ่หุ้ง
คันแมงไม้อยู่น่ะบ่หุ่ง
บ่
เราต้องเคาะแมงไม้ออกก่อน
มอดโลด
โอ
บ่มีแสงไฟ
้ คันแมงไม้เข้าไปหั้นใด
คันแมงไม้เข้าไปนะ
โดย
เออตัวเองว่ะ เออตัว
มันอาจสิไปอั่นบังอันนั้นมันก็มี
อ่ะ
เดี๋ยวเราจักหน่อยเราสิเอาอันถุงยางเคียนให้เจ้าบ่ให้แมงไม้เข้า
เออ
หรือว่ามีมุ้งเอามุ้งขาดเคียน
บ่ บ่อันคอยจะได้อันแบบดอกเดียวนะ ดอกเดียวแบบนี้เนาะแจ้งเลยมันก็บ่ได้มอดดอกไผ่นะ
โดย
คือของอัน แม่หน่วยนะ
โดย
และบาดนี้ก็ เฮาอันไปเสียบกับใส่เลยมันก็มอดปั๊บโลดดอกไผ่อันแสงไผ่นะมันก็ชากเลยบัดนี้มับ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 เลยบัดนี้
อืม โดย
ฉากเองเลย
โดยแม่ตู้
คำแล้วก็ปิดบาดนี้ ปิดก็หุ่งแล้วบัดนี้หุ่งเลยแล้วอันนี้หุ่งขึ้นจะปิดแล้ว เขาจะว่า
บ่
ชุ่มเขากายไปโอ้ยเขาว่ามีญาได้ไพ่อีกเนาะเขาว่า
แล้วมัน
หุ่งหมดหุ่งหมดน้ำนี้น้ำนี้หุ่งหมดอย่าเฮ็ดเจ้าแล้ว
<laughs>
ดื้อเดี๋ยวเขาตี อัน น้อยหมด
โดย
สามอัน ไอ้เช่นางนี่ ช่องเถือหมด
อืม
เพิ่นลงมาใต้เพิ่นเที่ยวลงใต้โอ้ยเพิ่นว่าอีแม่เอ้ยเที่ยวใต้อยู่สิใต้เหรอใต้แล้วก็หุ้ง
โดย
เขามาดำจนจะคุ้งโค
<laughs>
ยุงนั่นเต็มจำบอมอยู่
โดย
เต็มจำ
อืมได้เป็นกอบเป็นกำบ่ ยุงน่ะ
บ่เว้า
<laughs>
ข้าวจุนพูนอยู่ของเพิ่นเข้าไปเพิ่นก็อบไปเนาะ
อืม
ว้าวบ่ข้าวได้โตข้าวจุนพูนอยู่
โดย
โตบ่ได้สั่นครับพี่ครับพี่พี่
ปอพี่บ่
ไปตาย่านอื้อ
ยุงใหญ่ <laughs>
ยุ่งยังอยู่ลีรออย่างว่าไปตาย่านเนาะ
โดย
แต่บินอันตัวเองว่าบ่มีแมงเมาบ่ชู บ่นะเขาว่าไม่เท่ายุ่งนี่จะเบิ่งข้างตัวเองบ่เห็นหุ่งเบิ่งน้ำเขาเด้แบบนี้
โดย
เออโอ้
สร้างเป็นเนาะ
ตัวเองว่ะ
บ่แม่ตู้บัดมันกุ้มคืนอยู่บ่แต่คุมเดี๋ยวคุมื้อนี้นะ
กุ้มอยู่มันหักอัน
กุ้มอยู่ แต่มันอยากมัว
มันขันยุ่งเข่าเลยมันบ่หุ่งบ่ได้มั่วเลย
อื มโดย
ต้องมันบ่หุ่ง
โดยโดยจนเดือเฮาจังสิแปลงให้
ตัวเองบางโอ้ย
<laughs>
มาสิเว้าให้เพิ่นฟังก่อนตัวเองว่าเว้าให้เพิ่นฟัง
เพราะว่ามันมีรูในหั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเออแมงไม้ก็เลยเข้าได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวเทสิเบิ่งให้เพิ่นพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ว่าเป็นแนวใดจั่งใด <laughs>
อันฉากนะกะ ก็ฮู้จักอยู่อันแนวฉากนะหมอดมันก็ฉากอยู่ไผนะปับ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 อยู่
โดย โดย
หมอดก็อันมีแต่เพิ่นนั่นแหละตาย
โดย
แม่จ้าเลย คอยบ่เป็นเหตุแล้ว
<laughs> นอนตารางนี่บ่เจ้าน่ะ
ตอนนี้
อันนี้บ่มุ้งเขาซื้อมาให้น่ะ
เออ
บ่แม่นบ่
บ่อยู่เทิงจ้ะนะ
อืมจะยังบ่ได้กาง
ยังบ่ได้กลาง
ใช้ใส่แม่ตู้ฝาชีฝาหยังเจ้าบ่ได้ครอบบ่ อันแนวกวบอาหารเจ้าบ่ได้กวบบ่
ฮะ
อัน
เทิงผู้
คือบ่เอาลงมากวบ
บ่ได้ลงมาควบลงเอง
<laughs> เพิ่นว่า ให้เอาลงมากวบเพิ่นว่าซะซื้อมาให้เลยเพิ่นว่า
เออเออ
นี่เพราะว่าแมงวันนั่นน่ะนะเจ้าสิเก็บไว้หยังมีแต่เอาลงมากวบโลด
เออ เออเอออยู่เทิงพุ่นละ
อืม โดย ถ้วยบ่วงก็ใช้โลด
ใช่แล้วช่วยกะ
โดย
ตักแกงตักแกง
กินข้าวยังมื้อนี้
มื้อนี้
แม่น
กินข้าวกับมะม่วง
ม่วงม่วงกวนบ่ แม่นบ่นั่นน่ะ
มักม่วงอันนั้นนะ
มีใส่นั่นกระปุกน่ะ
อันตัวนั้นก็กวนตัวนะ
อืม
อันมะม่วง มะม่วงไข่อะไรเพิ่นเก็บมาเทื่อละหน่วยจังหน่วยกิน้
โอ โดย
ตัวเองว่า เพิ่นละว่าอัน ที่จงเวียนให้ที่
<laughs>
โอ้ยตัวจักเพิ่นมามื้อใด
โดย
เก็บมาล่อนี่แหละตัวเองว่าเพิ่นหากระบุมมะม่วงช่องเข่ง
<laughs> โดยเฮ็ดไว้โลดเฮ็ดไว้กิน
อ่า
กวนไว้พี่น้อย ใช้หมากผู้เจ้ายังบ่
บ่
เบิดเลย
อืม
บ่ได้ซื้อเลยบ่กระแต่มือจะเว้ามานั่นน่ะ
บ่
บ่ได้เคี่ยวเลย
บ่ได้เกี่ยวเลย
อืมโดยโดย
เพิ่น หาก็ไปซื้อว่านนี่ผู้ หาพันก็น้อยเดียวนึง
โดยอ่าเฮาซื้อมาให้เจ้าเนี่ยอ่ะ เป็นอันทั้งหมากทั้งผู้ครบชุดเลยแหละ
อืม อืม
พวกยาพวกหยัง
อืม
แล้วก็แหนมพร้อม
อืม
<laughs> เฮาก็บ่จักแนวสิซื้อมาให้จักสิซื้อหยัง
เอ้ยนะ
<laughs> แหนมให้มันนั่นเบิดเลย
หมดเลยเด้
อืม
ช้ำจะมีนี่บ่
<laughs>
กิน
จะได้กินจังอันมื้อนั้นน่ะ
อืมบ่ได้กินพอคำ
อ้าวบ่ได้กิน
คำหนึ่งก็บ่ได้กินบ่ทันเขา
เอาแล้ว เอ้าคือบ่เอาไว้
แม่เพิ่นเอาขึ้นไปแล้วก็พอดีเขาหยุ่มใจแม่เพิ่นจักไปใช้แม่เพิ่นน่ะ สิว่าให้
เจ้าต้องเก็บไว้นะแม่ ซั่นเจ้าบ่ได้มีแนวกินเดะ
เออบ่ได้เก็บแล้วตัวเองก็บ่ได้เก็บหยังว่าบ้านนี้ชูอยู่เย็นหรอกกูสิบ่ให้ชูกินเขาก็หัว
โดย โดย
เออปอด อันนี้แหละปอดผู้ขี้ให้นี่
โดยแม่ แล้วบัดนี้ก็เก็บไว้กินนำเพราะว่ามัน
มัน อืม
อยู่ได้สองสามมื้อพู้นไปจัก
เออ
แต่มันก็สิส้มกันไปเรื่อยๆหั้นแหละ
เออ
<laughs>
แซ่บแหละนี่ฮะ
แม่น
ตัวเองอันชื่อตะกี้ลูกหลานอะไรชื่ออะไร
โดย
แซ่บเออตัวเองอยู่ใกล้ใกล้เพิ่นลายดอน
แม่น <laughs>
เนี่ยนี่บ่ได้ชื่อจักเทื่อ
โดย
เท่าไรอันนี้ฮะ
เนมนี่บ่
เออ
สิบเก้าพัน
พูนมันจะมีเวลา
<laughs> อันนี้ก็
ว่า เชื่องเที่ย
เท่าใดอันนี้สามสิบบ่นี่ ประมาณนี้แหละถ้าเราจำบ่ผิด
โย มันก็สิสามสิบแล้วมันแพงนี่เอานี่ฮะ
แม่น อันบ่ฮู้ว่ามีปูนนำบ่หรือว่าจั่งใดมีอยู่เนาะนี่ๆๆพี่น้องเอ้ยรู้ว่าว่าเอาครบเลย
ปูนยังอยู่
ยังอยู่บ่
อืม
ยังหลายบ่
ยังหลายยังสองห่อกากเกี้ยวห่อหนึ่ง
อืม โดย โดย
บ่ชื่อยาปูนเดี๋ยวยา ผู้ปูนมากกันแล้ว
แม่นก็ได้จักมื้อเด้เนาะ
จักแล้ว
<laughs> ได้อยู่ดอกสองทิศได้บ่
ว้าว เออก็ได้อยู่ดอก
อันนี้มันก็บ่ได้เน่าง่ายหรอกว่าแม่ตู้นี่ปูนี่
บ่บ่
อืม
บ่น่าได้ผู้ในตลาดคันผู้ข้างเฮาอยากเปื่อย
แม่น
คันผู้ในตลาดน่ะบ่บ่เปื่อย
โดย
อยู่เฮ็ดมันยังบ่ชุก
เอาไปปิ้งก่อนจั่งกิน
ปิ้งจังกิน
<laughs> กินดิบบ่ได้เดะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่น
ว่านนี่หัน ล้านเช้านะเพิ่นผู้เฮ็ดเวียกอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
เพิ่นเลยเนาะอัน ผู้ว่าเพิ่นเลย จักไปหาในใช้เงินนะ
โดย
และเอามาให้แม่เฒ่าหันสามสิบบาท
อืม
เอามาให้แม่เฒ่าโอ้ยกูจะมาอยาก เฮ็ดชุมก่อนกู อะไรให้แม่เพิ่นไปซื้อว่าหั่น
ซื้อหมูบ่
ซี้นหมูนั่นแหละคือข่อยว่านั่นแหละ
อื ม โดย
แล้วก็มาแล้วก็มาผักแล้วก็ พอดีได้หาห่อ
โดย
อ้าวผู้ละห่อคู่กันบ่คิดว่าในใจผู้เดียว ก็บ่ได้ว่ายังบ่ได้ให้เขาได้
โดย
มื้อแลงผู้แลงสิว่าเอาให้
เจ้าเฮ็ดเองเจ้าบ่
เออ
<laughs>
แซ่บแล้วเฮาเฮ็ดเองนะ
แม่นแม่น
เขาว่าเขาเฮ็ดนะค่อยบ่มัก
โดย
เขาจะใส่น้ำหินสุ่มมานะจักหน่อยเขาให้มันเป็นไว
โอ้แบบนั้นบ่แม่ตู้
เออเฮากินแล้วมันจะแพ้ท้อง
โดย
คันแบบนะ
เฮาหากะรู้
เฮาบ่สิซื้อได้ค่อยบ่สิซื้อกินจักเทื่อ
<laughs> โดย
อ่ะ
มีแต่เฮ็ดเองบ่แม่ตู้
เออมีแต่เฮ็ดกินเองเฮาเฮ็ดในมันบ่ได้ของเฮาบ่ได้ใส่หินสุ่มนี่
โดย
เฮาบ่ได้ใส่น้ำหินสุ่ม
เฮ็ดแบบธรรมชาติเลยบ่
พุ่นไปนำเอื้อยไปลูกไป จักหน่อยจะอะไรไปไปก่อนไป
พี่น้องเอ้ยเนาะหมากลำไยใหญ่เนาะแม่ตู้เนาะ
ใหญ่เลยเด้
โธ่
เอาเดือนแปดเดือนเก้าก็ได้กินแล้วเดือนเก้า
อ่า แม่นแม่นดกอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออ
โพดโพ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวส่องมาทางเทิงเรือนมึงก่อน
ช่องบังโลด
พี่น้อง
ไปพุ่นไปลูกไป
ดอกฟืนดอกไฟเพิ่นก็เพิ่นว่ามันบ่หุ่งว่าซะ
ไปทำเอื้อยไป
เพิ่นว่ามันมีแมงอันยุงพี่น้องเข้าไปในอันหลอดไฟก็เลยบ่หุ่ง
ไปไปไป
แม่ตู้เจ้าอันบ่ได้นอนเทิงบ่
บ่
อืม
มีแต่เครื่องอยู่ในเทิงอ่ะ
โดยโอ้ยยันฮักเด้พี่น้องบอลนี่ก็
มันบ่ฮักดอก
<laughs> เด้เป็นดอกไฟ
อยู่มันโลดมันก็บ่ฮักมันหักมัน
โอ้นี่นี่นี่พี่น้องเพราะว่ามันแกะได้
ขึ้นแล้วมันลงยาก
โดย
บัดไผ่มอดมันรักเทือมันพมอดไผ่นะนะมันบ่ลุงเสมอ
บ่ใส่นี่จะว่าดีกว่าไปจักแม่ตู้
ฮะ
บ่ใส่อันกรอบมันนี่
จังไร
เฮา
ลงไปก่อ
อันหน่วยมันนี่นะ ใต้แบบนี้เพียวๆในช่องสีหงวัวไปจัก
จังแล้ว ใจบ่ได้ใส่ ทอดอันโปะอันนั้นมันออกบ่
แม่นแม่น
เอาลองมึงเลย
เพราะว่ามันสิแจ้งกว่าใส่ขาวๆนี่เด้
แจ้งอยู่อันคันยุ่งเข้าบ่ได้นะ
แม่น
คันยุ่งเข้าได้บ่บ่แจ้งมอดอี มอดได้
โดย
อ่า
นี่แหละพี่น้องประเทศก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเนาะ
เพราะว่าพระก็ว่าว่าคักคักคัก
<laughs>
มันมีขบมดข้าวไอ้ที่ยุคชนีก็มี
แม่น
แม่แม่เฒ่าข้าวเจ้าคือบ่มีฟังวิทยุบ่วิทยุเขาก็มีเขามีเยอะวิทไปดังก็ว่า
นี่เด้พี่น้อง <laughs> มันก็คงปกติพี่น้องเนาะ แม่ตู้ลองเอานั่นนะแม่ตู้
ปกติอยู่หากมันยุ่งนะนะ
นี่บ่แม่ตู้
ฮะ
จะลองเอาอันฟ้าอันขาวๆนี่มันออกไว้เบิ่งลองเบิ่งเด้อ
เอาก็เอาออกได้ไหมใส่เรียนนะ
มื้อแลงมื้อแลงนี่นี่นี่ นี่อันนี้มันนี่
เออเออแบบนั้นแหละ
แม่น
เต็มอันนั้นแหละกองอันนั้นแหละยุ่งนะ
โดย เพื่อมันสิหุ่งกว่าเก่าพี่น้องเนาะ
เออลองเบิ่งเอาออกเบิ่ง
ถ้าเอาใส่นี่เพราะว่ายุงมันเข้าได้พี่น้องเพราะมันเป็นล็อกอันนี้ดิ นี่ คือยุงเข้าเต็มพี่น้องมันในอันนี้เนาะ มันเป็นร่อง
มั่วบ่เนี่ย
นี่ เดี๋ยวว่าเทเสียออกพี่น้อง
อืม
เอาออกเลยใส่ถุงยางไว้มองทุกหัวมันนอนเจ้าอย่างเด้อ
เออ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 ใส่อะไรอีก
ขับมันบ่ฮงกับเจ้าก็ให้อันทางอันแม่น้องดอนมาใส่ให้
เออ ตัวเองวะ
<laughs>
คนเราไอ้ตัวเองจริงว่าไปตัวเองนางเอ้ยมอดได้ลูกเอ้ยโอ้ยแม่เท่
นี่พี่น้องดอกนี่
ไอ้เท่เห็นอะไรเพิ่นว่าอยู่กูกับหมูคือกันแล้วว้าวคำภาษาที่มาตัวเองว่า
ป้านี่พี่น้องเอ้ยโพดโพ
มันพระไข่มันมันมีแต่ยุง
แม่นแม่นนี่เต็มเลยยุงนี่ไม่ตู้เอ้ยโพ
ยุงไรขาวขาว
อืมโพ
อันนี้อะก็บ่
ได้เป็นเกาะเป็นกำ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
กูจะรู้ว่ายุงเขาดอกไผ่ได้
โพ อันนี้คือตัวยุงมาเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เลยดอนงูอาหารไว้มันไม่โหลดคนที่ลงไม่ไว้ไว้
อื ม นี่แหละพี่น้อง
มีไว้ยังหน่อยดิกินขนมนะสิเอาขนมมาอยู่ไว้ไว้ไล่ไล่ลง
เดี๋ยวประเทศสิเก็บไว้ให้เพิ่นพี่น้อง
ไว้เอาแล้ว
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บาเทก็เอานี่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเลยหลุดสิโลกมันชูหลุดเอาใกล้ไปเลยพวกกันใกล้หนุ่มเขา
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
เอาไว้แค่อันนั้นมันเพราะว่าเอาไว้กับมื้อแลงกับยุงกับสิฮัดอีกก็คือเก่าอีกเนาะแม่ตู้
เอาออกลองเบิ่ง เออ
มีแต่ว่าปล่อยแบบนี้เลย
มันดำ
โดย
มันดำเลยมันมอดไผ่นะของมันมันดำเลยมันเต็มดิ
แม่น โดย
ยุงนะมันเต็มมันมันชูนั่นดอกไผ่นะ
แม่นแม่น
เลยมันเลยมอดบาดนี่
แม่นแม่ตู้
อ่ะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บาเทก็ได้เปลงดอกไฟเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อยเนาะก็ให้ทางแม่ตู้ขอบบุญขอบคุณทางแม่จิมเพิ่นเด้อแม่ตู้
อืมอ้าวสาธุไม่กินเลยอายุดีมีแห้งเลยทั้งแม่ทั้งลูกนี่แล้วประกุมชุ่มเย็นปีใหม่ปีเมือนให้ร่ำให้รวยให้ได้เบิ่งผู้เบิ่งคนนี่แล้วถูกยากปากมองนี่ขอให้แม่จิ้มมันอยู่ดีมีแห้งตลอดรอดพังเลยเอาอายุฮอดพันฮอดร้อยสาธุ
โดยสาธุเนาะ <laughs> และพี่น้องเอ้ยเนาะก็แวะมาหาแม่ตู้เพิ่นทยอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
เออ
โดนๆก็มาเทื่อนึงเนาะแม่ตู้คอยทางอยู่บ่
พอดีทิศทิศหนึ่งเลย
จะไล่เบิ่งบ่
อากวันเสาร์นี่ไปว่าได้ไร
<laughs> บ่ ก็คอยทางอยู่แล้วเนาะ
จะมาหาก่อนนี่ก็วันที่
แม่นแม่นแม่น
ฮะพัดลุงมัน
<laughs> บ่เฮาบ่ได้นั่นนะเฮาลืมเลยเด้
อันนั้นเห็นบอกแม่บ้างอันนี้ว่าอีแม่ผู้ใดวันเสาร์ผู้ใดอาชีพเราสิมา
โดย ประมาณ
ของ
ประมาณบา
ของเรามาหาก่อนนี่ก็วันที่ละ
แม่นประมาณสามสี่มื้อสี่มื้อห้ามื้อพุ่นแหละเฮามาเทื่อนึงบัดนี้
เห็นไหม อ่า
โดนๆก็มาเทื่อนึง
เออนะ
<laughs> แม่นโอเคใช่ไหมตู้บัดนี้เฮาเมื่อก่อนเด้อเช้านี้เด้อเนาะ
เออเออเออก็มกขอบใจหลาย
โดยสบายดีไหมตู้
เออสบายดีเอออยู่ดีมีแฮงเออ
โดยสบายดีน้องดอนล่ะ โดยสบายดี
ขาย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บาเทก็ออกมาจากบ้านของยายเพิ่นแล้วพี่น้องไอ้เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยที่เห็น เรือนชานบ้านช่องเพิ่นก็ได้ อ๋อ เพิ่นว่าไฟเพิ่นบ่หุ่งเมื่อคืนนี่ว่าซะ มีแต่ยุงเข้าว่าซะเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเท่ก็แปลงให้เพิ่นได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ โอเคบัดนี้เนาะก็เอาอันนั้นออกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ถือว่ามื้อแลงก็สบายแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นกับบ่าวเท่ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่จิมหลายๆเด้อที่ให้บ่าวเท่เป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังมุ่งมา่ปรารถนาเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นไปมื้อหน้าเด้อแม่เด้อเนาะขอให้มีแต่คนฮักคนแพงไปไสมาไสก็ขอขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อเนาะ ขอให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าเด้อแม่เด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็ฝากไว้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเท่คลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอลาไปแล้ว